ถ้าสามีภรรยาทั้งสองหวังที่จะพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพหรือภพต่อๆไป ทั้งสองพึงเป็นผู้ที่มีสิ่งที่เสมอกันดังจะกล่าวต่อไปนี้ หนึ่ง ศรัทธาเสมอกันหมายถึงความเลื่อมใสในศาสนาเคารพบูชาในสิ่งเดียวกันเห็นดีเห็นงามไปด้วยกันไม่ขัดแย้งในความเชื่อและความศรัทธานั้นๆ สอง ศีลเสมอกันหมายถึงการปฏิบัติตามหลักของศาสนาตามความเชื่อของลัทธิต่างๆที่อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ถ้าบกพร่องในศีลก็บกพร่องเหมือนเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้มีศีลที่ดีงามก็ดีงามพอๆกัน สาม จาคะเสมอกันหมายถึงการบริจาคการให้เพื่อละความตระหนี่ที่เป็นมลทินที่อยู่ในใจเหมือนเหมือนกัน เช่นชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น สี่ ปัญญาเสมอกันหมายถึงมีปัญญาความรู้ในวิชาชีพเหมือนเหมือนกัน มีการศึกษาในระดับที่ใกล้เคียงกัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ